สวัสดีครับก็ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่อง Always Cooking นะครับเห็นคะน้าไหมครับนี่คะน้าฮ่องกงต้นใหญ่ๆคะน้าฮ่องกงครับผมกับหมูจำแลงนะครับ วันนี้เรามีตัวหมูจำแลงมาด้วยนะครับหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลย ของเขาเนี่ยก็จะมีทั้งหมูสับแล้วก็หมูสามชั้นนะครับหรือว่าหมูกรอบนะฮะเขาจะทำมาจาก ตัวของถั่วต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นถั่วลันเตาถั่วเหลืองนะครับแล้วก็ให้สีโดยใช้บีทรูทนะครับกับแครอทส่วนตรงที่เป็น สีขาวๆชั้นๆเหมือนไขมันของเจ้าหมูเนี่ยก็คือทำมาจากบุกครับผม ก็ไม่ต้องใช้น้ำมันเยอะนะครับใช้แค่ให้เขา เคลือบขึ้นสีก็พอ คือถ้าเราอยากให้ texture ของเขาเนี่ยกรอบมากๆนะครับก็แนะนำว่าใช้น้ำมันท่วมเลยครับแล้วก็เป็นการเหมือนทอดจริงๆครับเราก็จะได้ texture ของการทำหมูกรอบจริงๆมาก็เดี๋ยวเรามาปิดไฟนะครับเอาเขาออกจากกระทะกันเลย เดี๋ยวเรามาลวกผักคะน้ากันเลยนะครับก็ มีน้ำนะฮะรอให้น้ำเนี่ยเดือดสักครู่นะครับเดี๋ยวเราจะเอาคะน้าลงไปลวกประมาณสัก2นาทีนะครับให้ยังมีความกรอบก้านะครับลงไปลวกก่อนแล้วก็ค่อยใส่ผักลงไปนะครับเพราะว่าเรายังอยากตัวนี้อาจจะ ลวกใช้เวลานานกว่าส่วนใบนิดนึงเราได้เข้ามาเนี่ยก็ขูดเอาตรงส่วนที่มันเป็นเปลือกหนาๆออกไปก่อนนะครับก็จะเหลือแต่ตรงส่วนที่เป็นอ่อนๆเวลาเคี้ยวก็จะได้ ไม่รู้สึก เคี้ยวยากนะครับหรือว่ากระด้างคออะไรเงี้ยก่อนที่น้ำจะเดือดเนี่ยเราก็ใส่เจ้า น้ำมันพืชลงไปนะครับแล้วก็เกลือเนี่ยเพิ่มความกรอบเพิ่มรสชาติให้กับตัวคะน้าของเราด้วยนะครับ แล้วต่อไปนะครับเราก็จะมาทำเป็นตัวซอสน้ำมันหอยของเราแต่ว่าวันนี้เราไม่ได้ใช้เป็น น้ำมันหอยจริงๆนะครับเราใช้เป็นซอสเห็ดหอมแทนเริ่มทำตัวซอสเห็ดหอมของเราเลยนะครับผม ใส่เจ้าน้ำมันพืชนะครับลงไปก่อนเลยนะฮะซอส เห็ดหอมของเรานะครับ ถ้ามันข้นเกินไปนะครับก็สามารถเติมน้ำเปล่าลงไปช่วยได้นะครับ แตกตัวดีแล้วนะครับก็เติมซีอิ๊วขาวลงไปเลยนะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทราย อาจจะเบาไฟลงนิดนึงนะครับ ดับเลยทีเดียว <laughs> โอเคแล้วก็ คนให้เขาเข้ากันนะครับ ก็ซอสของเราอ่ะก็เหนียวข้นกำลังดีแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะเทพักไว้ในถ้วยนะครับแล้วก็จะมาจัดจานกันเลยผักที่เราน็อกกับน้ำเย็นไว้เมื่อสักครู่นะครับก็เราก็รินน้ำออกได้เลยก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มจัดจานกันนะครับวันนี้เราหั่นเป็นท่อนๆอย่างนี้เลยแล้วกันนะครับ ก็ใบเราก็เหลือไว้อย่างนี้เลยแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาทุกอย่างมาประกอบกันนะครับแล้วก็ราดน้ำซอสวันนี้เราจะไม่ใช้วิธีผัดนะครับก็ให้ทุกอย่างเคลือบให้ตัวซอสเนี่ยเคลือบผักกับหมูกรอบของเรานะครับก็เดี๋ยวเราจะมาจัดจานกันนะครับว่า เจ้าคะน้า ฮ่องกง ซอสเห็ดหอมหมูจำแลงของเรานะฮะ ปึ๊บก็เรียงลงไปอย่างนี้เลยครับให้เป็นตับๆนะฮะ ต่อกันเลย แล้วก็ใส่ หมูกรอบของเราลงไป ราดซอสนะฮะ บนนี้เลย เสร็จแล้วก็ตามด้วยกระเทียมเจียวนะครับ ก็โรยด้วยกระเทียมเจียวนะ <laughs> โอเคเท่านี้ครับผมก็ เสร็จแล้วนะครับสำหรับเมนู คะน้าฮ่องกงซอสเห็ดหอมหมูจำแลงนะครับเดี๋ยวผมจะลองชิมให้ดูนะครับ นึกว่ากินหมูอยู่จริงๆนะครับผมคือซอสเนี่ยเคลือบไปบนตัวผักนะครับแล้วก็ กินคู่กันอร่อยมากเลยครับทำตามกันได้นะครับส่วนเจ้า หมูจำแลงของเราเนี่ยก็สามารถหาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับแล้วก็โมเดิร์นเทรดทั่วไปตอนนี้มีขายทุกที่แล้วนะครับครับก็ใครที่ชอบคลิปทำอาหารแบบนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็กด subscribe นะครับผมใครที่เอาไปทำตามกันแล้วเนี่ยฝากคอมเมนต์ด้านล่างนะครับว่าชอบหรือไม่ชอบยังไงนะครับสุดท้ายก่อนจากกันนะครับเรามี2สาวกูรูเจ้าเดิมครับมาให้ความรู้เกี่ยวกับด้านโภชนาการนะครับเดี๋ยวเราไปลองฟังกันเลยดีกว่าครับ
จากเมนูเมื่อสักครู่นะคะที่พี่เอฟได้ทำทุกๆคนคงจะสงสัยว่าหมูกรอบเป็นอาหารเพื่อสุขภาพได้จริงหรือคำตอบก็คือ
ได้สิคะหวาย เพราะว่าหมูกรอบที่ใช้ในที่นี้นะคะ เป็นเนื้อหมูที่ทำมาจากพืชหรือที่เรียกว่า plant-based meat นั่นเอง แล้วก็ยังเหมาะกับคนที่กลัวอ้วนนะคะ แต่ว่าใจเนี่ยยังรักหมูกรอบอยู่ ก็สามารถไปหาเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ดังกล่าวนะคะ มาทำอาหารดูได้ค่ะ